สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สู้กับเทพปีศาจนะครับอสูร อินทรีไพมอนนะครับนี่เลยขโมดนะ ขโมดนรกนะครับ นี่ครับอสูรอินทรีไพมอนนะครับ ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมไหวแค่1ดาวเนาะ2ดาวที่ต้อง400,000เลย4 ล้านนะครับอีกนานเลย นี่น่ารักนะ ผมก็จะไปรีวิววิธีการสู้นะครับ กลยุทธ์ต่างๆนะอันนี้เพื่อนๆดูได้นะ ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้คล้ายๆต้องใช้พู่กันระบายสีนะผมจับคู่กัน นะครับ ได้ทีมแล้วนะ ก็จะมีแท้ง1 heal 1 damage 3นะครับ เรามาลุยกันนี่ครับ นี่เลยเท่ๆอสูรอินทรีไพมอน เนี่ยเราจะได้พู่กันติดตัวตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องให้แท้งบวกก่อนนะ เสียงจะหายนะครับ ปรับเปลี่ยนนะ เนี่ยย้อมสีตนเองนะ เพื่อหลีกเลี่ยง damage นะครับ นี่ถ้าอยู่ติดกันเราเพื่อนเรายอมเราก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเพื่อน นี่ครับนะถ้าเรายอมแล้วตรงที่ตามที่มันต้องการก็ไม่โดน damage ง่ายๆเลยอันนี้โดน damage นะครับ ใครยืนไม่ไหวหรือพลังน้อยก็ ร่วงไปได้ นี่ทีมนะครับเพราะว่าพลังเยอะทั้งนั้นแหละสบาย เปิดใช้นี่ครับม่านแสงนะ เห็นฮะเพื่อนตีนะเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนเรากดก็ได้นะ อันนี้ต้องหลบนะ ส่วนปิววิทปิ้ว ชื่อน่ารักมาก สีดำนะสีดำย้อมปึ๊บ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ ย้อมง่ายๆ แต่ต้องใช้ความเร็วนะออโต้ก็อาจจะโดน damage ต้องอยู่ใกล้เพื่อนไว้ เหมือนเดิมครับ2 นาทีต้องได้ 50% นะ ยอมให้เพื่อนด้วย เปลี่ยนปึ๊บ เปลี่ยนปึ๊บเอาฮิต เฮ้ยโอ้โห อันนี้มั่วเลย ปึ๊บ มันคือดาวิหนึ่งครับเพื่อน นี่คือผ่านแล้ว ไอ้กดเนี่ยเดี๋ยวเรียก เพราะเราจ่ายมา 50% นะ2 นาทีแล้ว2 นาทีกว่าได้ 50% ก็ชิลละ นี่ท่ามันมีอยู่แค่นี้ครับ ประมาณแสง สีขาวปึ๊บ ขาวยาวขาวยาวบางทีดำยาวสบายนะไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ เอามือปืนเรานี้จะเดี้ยงละ นี่ครับหลักการสู้มีแค่นี้เองครับ มันไม่ต้องพอเนาะ มาหายครับ อันนี้จะแบ่งนะ ซ้ายดำนะ ขวาขาวเอ้ยขาวแล้วขาวเอ้ยดำดำ ผมผิดอันนี้ผมผิด <laughs> โชว์โง่เลย ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราไหวอยู่ อันนี้สองฝั่งนะ เอ๊บนะฮะเอ๊บนี่เรามาดูมุมบนไงดูง่าย ระเบิดแล้วตุ้ม ยืนเป็นผีนะครับสู้ๆนะสู้ๆ สบายอยู่แล้วเพื่อนเราไหวอยู่แล้ว ขาวครับขาวปึ๊ด ขาวยาวเนี่ยขาวยาวอย่างเงี้ยสบายนะเพื่อนๆตีชิวๆปกติผมไม่ตายนะพอออกมาอัด stream ปุ๊บตายปั๊บเลย โชว์โง่เลย นี่ก็ทำ damage ตักนะครับปื้นปีกหนาวนะแทงต้องถึก เรียบร้อยครับชนะแล้ว นี่ครับ พอเป็นผีแล้วเสียงหายเลย เรียบร้อยนะ โอเคครับเสียงมาละ หลักๆการสู้ก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากเนาะ อาศัยหลบหลีกให้ได้นะครับ แค่นี้เลย ถ้าไงเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ